ฉันจะร้องไห้นานๆช่วงนี้จะมี skin ทองกับเขาใหญ่ปกติใส่ฟรีตลอดเลย
เป็นป้าแตนเป็นป้าแตน
อันนี้ถามว่าฟรีไหมก็ฟรีได้เลยเอากราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม OSEP TV เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ identityv วันนี้เชียนมากับอุ้ยไอ้ skin ทองแต่ skin ทองนี่ก็คือ skin ฟรีนะครับทุกคนคะสามารถรับได้ด้วยสเปกตรัมนะครับ หนึ่งพัน สเปกตรัมที่ไปเก็บกันนะครับทุกคนอ่าโอเคประเดิมตาแรกด้วยการเจอ coordinator นะครับเอ่อหากวันนี้หากวันนี้ที่เล่นเล่นไปแล้วขัดหูกระตาไกลก็ขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า skin ทองกับโทรศัพท์ฉันมันไม่ถูกโฉลกกันนะครับก็คือเพราะว่า
ออกไปสัตว์
โอ้ยอีอีอีนี่ดิเพราะว่าเอ่อ skin ทองเวลาลงกับโทรศัพท์ฉันนะคะก็คือจะมีความ lag เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอโทษทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะ เล่นกันต่อนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็วางยงวางใยไปครับผมนะ coordinator กับผมนะ coordinator ฉันนั่นนี่ไงมึงอย่ามาดูถูกกูง่ายนะโว้ยอย่ามาดูถูกกันนะตัวนี้นะ speed ความเร็วยิ่งกว่าเกอีชาซะอีกฉันนี่ฉันไปไหนนั่นนั่นเข้ารูตรงนี้ถ้าหากเธอนี่ฉันไม่หลงกลหรอกนะรูนี้ฉันโดนมาหลายรอบแล้วเออ มันจะให้ฉันว้าไปแล้วมันจะไปตรงแผ่นไม้พอดีนะตรงนั้นแล้วฉันก็จะโดนพับไม้ฟรีนั่นไงฉันว่าแล้วเนี่ยฉันอ่านอนาคตออกแล้วนี่เพราะว่าฉันโดนประจำไม่ใช่อะไรหรอกนะโอเคมี blink ก็ไม่ได้ใช้โอ้ยมันรู้ทันอีนางโคนี่มันเล่นเป็นนะมันเก่งนะเนี่ย เดี๋ยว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 เก่งแค่ไหนก็ไม่ใหญ่ไปกว่า hunter หรอกนะจะหนีเชียนไปหน่อยไม่อยากใช้ blink เท่าไหร่เลยทุกคน ตกไปธรรมดานี่เลยเออดีมากทุกคน อ่ะ อ่ามาลงตรงนี้ห้องวีอยู่นี่ไหมโอเคไม่อยู่หากอยู่ก็ไม่ลงหรอกเพราะว่ามีพิเศษนะฮะอ่ะมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ก็แล้วกันเก้าอี้ตรงนี้ก็คือมันก็เก้าอี้ตายอีกหนึ่งตัวนั่นแหละเพราะว่าจุดจูก็เข้าได้แค่ข้างแมสข้างหลังนี่เอง แล้วคนที่เดี๋ยวไปไหนหมดแน่อยู่ไหนกันนะ โอเคโซนเครื่องโซนเก้าอี้โดยการวางใยไว้ทุกคน แล้วก็เดินรอบใยแบบนี้เดินเอาไว้เดินเอาไว้เก็บ stack นะทุกคนเก็บ stack เอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวพอมีคนเข้ามาช่วยเราก็เข้าไปตีครับผมนะเราจะได้แบบ stack แบบเช็ดเลือดไวนะครับผมนะจะมาตีเบิ้ลได้ทันทีเลยแต่ถามว่าเบิ้ลแบบรัวๆไหมก็มันก็ไม่ไม่ได้เบิ้ลรัวหรอกแต่ว่ามันมันเดี๋ยวนี่ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเช็ดเรียบร้อยแล้วก็ตีซ้ำอีกทีหนึ่งมันดีครับผมแล้วคนไม่ช่วยไม่มีไทยแล้วพิเศษไม่มีไทยเหรอมึงเล่นยังไงเนี่ยเออ เสียขวัญกำลังใจหมดครากทุยนี่ไงโดนไป slow แล้วก็ blink ยัดไปเธอเรื่อยหนึ่งทีนะจ๊ะ อ่ะ โอเคแล้วก็กระตืบเป็นไม้โอเคเล่นแมงมุมก็ต้องวางเยอะๆนะคะทุกคนนะคะ อ่ะไปนั่งเก้าอี้เฟสสองกันนะจ๊ะน้องโค นั่งไปอื้อ แล้วตรงนั้นพี่เทศเรามีใยอยู่หกสิบนะครับผมตอนนี้ก็ ห่อมันไว้เลยเป็นมะเร็งสาบมะเร็งสาบก็คืออาหารมะเร็งมุมนะคะทุกคนนะคะ นั่นนั่นใครติดใยฉันมานี่ทุยโอเคโดน โดนได้ไงไม่รู้ฉันถุยมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีนักประดิษฐ์มาด้วยเมื่อกี้นี่มันอาชีอาชีอาชีเธอโดนอีกเสี้ยวเดียวเธอเธอเจ็บนะทุยแล้วก็ตีซ้ำนี่ไงโซนเก้าอี้อย่างโหด เอาคนโน้นมีไทยครับผมนะคือดีโอเคเรายกมาแล้วก็ตีไฟเกาะเกาะกอสักเพรนะจ๊ะแม่เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนรถไฟชนโดนรถไฟชนเนี่ยมึงกูหามากูขำไม่ออกเลยนะเมื่อกี้เออ อาชีนางลงไปนิ่งนิ่งนี่เออ ไม่มีใครมาช่วยอาชีเลยโอ้โหน่าสงสารมากขายตายไปเลยแต่นี่นักประดิษฐ์ของเล่นทำอะไร skill ไอ้นี่ผมชอบอย่างนึงก็คือแบบ skill ทุยของ <laughs> ถุยใยของมันอ่ะโอ้โห แบบคือดีอยู่นะเอออ่ะนั่งไปแต่ข้อเสียของตัวนี้คือโซนเครื่องไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเอ่อโซนโซนเครื่องหน้าเก้าอี้โซนยากนิดนึงเพราะว่าสิ่งกีดขวางค่อนข้างจะเยอะนะครับในการโซนเครื่องอะไรโอเคเก็บ stack เก็บ stack ไปฉันเห็นแล้วนางโคนางโคโอ้โหตีโดนเก้าอี้แล้วหนึ่ง อี เอ เยอะมันช่วยไปแล้วไม่เป็นไรแต่ตัวที่ฉันจะเอาก็คือนางโคนี่แหละเพราะว่ามันจะตายแล้วมันเลยครั้งเนี้ยมันตุยแน่นอนทุยโอเคติด <laughs> มี blink แล้วยัดไปหนึ่ง อี เอนี่ไงเออ แล้วไปล้มนะมึงนะกว่าแล้วเด็บฝดจะหมดเจ็ดแม่มือมา หนังไปเหยียดผมไม่ตายเดินตามมาบทสู้นี่อืออ่ะ ตัวต่อไปเอ๊ะทำอะไรกันนะวัยรุ่นถุยโอเคไม่โดนตีปัดเออโฮลี่กีก่อนอ่ะแล้วข้างบนนี่อะไรนี่มีอีกสองตัวนี้นี่คือไล่จับยากมากนะครับทุกคนค่ะทั้งแมงสาบทั้งนักประดิษฐ์นี่มันบินได้โว้ยโอ้โหตายแล้วรวมเรียนแมลงสาบบินทุยโอเคโอ้โหติดคือ ตืบไม้มันจะล่อยฉันออกไปจากจากเครื่องนี้เพราะเครื่องนี้มันก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะ โอเคนั่นพี่เจนนี่นะจะหนีไปไหนมีโอลิคีอีเกียนะ วิ่งไปโน่นแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเรามี skill ถุยละ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เออเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นโหไม่โดนได้ไงวะ ถามตัวเองเนี่ยว่าไม่โดนไม้ได้อย่างไรแล้วเมื่อกี้มันไม่โดนรถไฟชนฮะฉันโดนฉันอยู่ตรงนั้นจะโดนชนแน่นอนทุยโอเคโดน โดนแล้วก็ slow ไปแล้วก็ติดใยเอาไว้ครับผมนะใยเรามีน้อยมากทุกคนเราไม่ได้เก็บชาร์จใยไว้เลยแล้วก็วิ่งด้วย speed ความเร็วแสงตีไปโอ้โหไม่โดนอ่าไม่เป็นไรตึกไม้ไปก่อนหนึ่งสองโอเค พีเตจะหนีฉันไปไหนเธอ slow อย่างนั้นแน่ฉันมี skill ถุยอีกแล้วนะขอถุยโอเค เรียบร้อยโอ้โหตรงนี้ไม้ไม่ได้ทืบเลยหรือนี่ อะไรกันนี่เล็ดดู พี่เต slow มากเลยอะทุกคน อ่า slow แบบนี้ไม่รอดเลยจ้าร่วงไปดิมึงเออขอไปเสียงรถด้วยครับผมนะใครได้ยินนะจ้า บ้านติดถนนเนาะ แล้วตรงนี้มันอะไรนักหนาเดี๋ยวนี่ไงมึง ผมต้องตัดคลิปนะครับทุกคนคลิปมันอาจจะว่าไปว่ามาเพราะว่าผมโซนผมใช้เวลาการโซนเครื่องค่อนข้างจะนานนะครับทุกคนว่าวิ่งในการโซนเครื่องคือลำบากนิดนึง แล้วก็พี่เตลูกเองไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราก็เน้นเก็บสีนะเน้นเก็บสีเน้นเก็บสี ใน map นี้ map นี้ค่อนข้างกว้างเลยจะเก็บสีก็ลำบากนิดนึงนะสำหรับตัววีไอนะเนาะ โอเควางใยไว้ก่อนเผื่อมันมาติดใยอ่ามีคนไปหินละโอ้ยน้อยอีสองตัวนี้ดีอะไรกันนักใด แม่ คือน้ำลายแป๊บทุกคน <laughs> ปากยาวเกินอ่ะโอเค มันวิ่งไปไหนกันแล้ววะโอเคแต่แถวนี้มีติ่งในตัดขึ้นนี่โอ้โห แหมบินได้เก่งเดี๋ยวกูสอยลงจากเครื่องบินเลยถุยนี่ไงโดนไปดิ อ่าเอาทำไงทำไงร่วงไปดิคาโลกเออ เดี๋ยวแต่แต่ตรงนี้ติ่งในตัดขึ้นนะ ติ่งในตัดขึ้นแสดงว่าก็ต้องอยู่แถวนี้นะนะสำหรับพิเศษมันจะไปไหนไกลสำหรับพิเศษ
เราเป็นตะหลี่มีอะไรให้ช่วยไหม
เดี๋ยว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 โอ้โหมั่วไปหมดแล้วกูเฮ้ยตกใจหมดเลยมึงออกไปอย่างนี้เดียวแม่อยากจะเล่นเกมผีจับจะแกกันเลยทีเดียวจะหนีฉันไปไหนเดี๋ยวตรงนี้มีเครื่องมีเครื่องดีดอยู่โอเคพังก่อนไม่ไม่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะมาดีดเครื่องอันนี้ อ่าพี่เทศก็ติดใยนี่ทุยไปหนึ่งที <laughs> เอาเอาจริงนะคนเมื่อกี้มือลั่นไปกดไม่ไม่นึกว่ามันจะโดนด้วยอือ
เฮ้เลย
ตีไปก่อน โอเคใช้ลูกเองไปแล้วก็พี่เทศก็ slow motion ครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือเราถุยมาให้โดนแค่ครั้งเดียวก็โดนแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าถุยนี่ไงมึงอ่ะ เก็บสี่ win win อีกเลยจ้าก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยคอมเมนต์ติชมไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม